สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พรพามาเที่ยวพามาชม แปลงเกษตรผสมผสาน อยู่ในโครงการของ ตามรอยพ่อ แปลงนี้ก็จะทำครบทุกอย่าง แต่ว่าพรนะไม่ได้มีเวลาเยอะเนาะ ได้ถ่ายบ้าง ไม่ได้ถ่ายบ้าง บางจุดก็ไม่ได้เดินไป เพราะว่าต้องอยู่ พบปะพูดคุยกับ เพื่อนๆหรือเจ้าหน้าที่กลุ่มอื่นเขา อันนี้จะเป็นสระที่ไว้สำหรับเลี้ยงปลา คือจุดประสงค์ที่การขุดสระเนี้ยเพื่อเอาไว้นะเอาน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งเนาะ หน้าแล้งแถวเนี้ยมันจะแล้งเยอะ น้ำก็จะไม่ค่อยมี ก็จำเป็นต้องสละพื้นที่ส่วนหนึ่ง ในการขุดสระแต่ รายการ จ่ายเงินนะไม่ได้จ่ายนะคะ อยู่ในโครงการเกษตร ถ้าใครมีความประสงค์จะ ขุดสระหรือขุดบ่อให้ประสานทาง เจ้าหน้าที่เกษตรในพื้นที่ค่ะ เกษตรตำบลก็ได้ เกษตรอำเภอก็ได้เนาะ นี่แล้วมันจะมี เขาเรียกคลองไส้ไก่คลองเล็กคลองน้อย เพื่อเอาวิทน้ำมาใช้ รดต้นไม้รดผักในแปลงของเรา ก็ทำครบจริงๆอ่ะที่เนี่ยเห็นไหม มะเขือก็มีมะละกอก็มีมะพร้าวก็มี นี่ผักตบชวาที่เขาเลี้ยงไว้เนี่ยเพื่อว่า เวลาเรารื้อออกอ่ะเอามาทำปุ๋ยหมักได้อย่างดี บางแปลงอ่ะเขาจะมีมะละกอที่สามารถเก็บผลผลิตได้แล้ว เพราะพื้นที่เขาเยอะพอถึงเดินเดินไม่ทั่วไง <laughs> พื้นที่เขากว้างอ่ะ เราจะดุ่มๆไปคนเดียวก็ไม่ได้มันต้องเดินพร้อมคณะ เนี่ยเริ่มติดผลละ บางต้นก็ผลโตแล้วก็มีมะพร้าวนี้จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมก็สั่งมาจากบ้านแพ้วที่สมุทรสาคร อันนี้ข้อมูลพรก็ถามจากเจ้าของแปลงนั่นแหละ เจ้าของพื้นที่นั่นแหละ ชอบอ่ะพรชอบแบบนี้ แต่เราไม่มีที่กว้างๆแบบนี้เนาะมีก็ไม่เท่าไหร่ที่บ้านสวนน่ะ ถ้าได้แบบนี้คือจะได้ทำให้ครบวงจรไงทำนาด้วย แล้วก็เลี้ยงสัตว์ด้วยก็เรียกว่าทำปศุสัตว์ ทำสวนป่าคือทำให้ครบของที่นี่มีครบเห็นไหมมีไผ่ด้วยมี สวนป่าด้วยอ่ะ สวนกล้วยสวนมะพร้าวมีครบ บ่อเขาก็มี2บ่อเพราะว่าพื้นที่เขาเยอะและแต่ละบ่อก็ขนาดใหญ่อ่ะ บ่อนี้กินพื้นที่เกือบ ครึ่งไร่ละมั้ง เกือบ2 งานน่ะ นี่กล้วยเครือนี้แก่ละแก่ละ <laughs> อีกไม่กี่วันตัดได้แล้วเนี่ย พอมีความชำนาญเรื่องกล้วยกล้วย <laughs> ก็เลยสนใจเรื่องกล้วยกล้วย แม้ตามคันบ่อเขาก็มีปลูก ไม้ยืนต้นเอาไว้ ให้ร่มเงากับ ในบ่อเนาะ น้ำจะได้ไม่ร้อนจนเกินไป ถ้าร้อนเกินไปเนี่ยปลามันจะตาย นี่เด็กน้อย หลานเจ้าของสวนนี่ผลผลิตที่เขาเก็บแล้วรอคัดจำหน่าย ทางกำลังคนงานกำลังทยอยเก็บมาแผนกรถก็รถไปแผนกเก็บก็เก็บไป นี่เห็นไหมเอ่ย บวบสดสดถั่วพลูสดสดเยอะมาก บวบเนี่ยเอามาทำแกงเปิดอร่อยมาก ถั่วพลูก็เอามายำเนาะแบบยำใหญ่ใส่ไข่ต้มลงไปอร่อย โอ้เห็นแล้วไม่อยากไปไหนเลยอะ <laughs> อยากอยู่ตรงนี้นานๆ นี่ของน้องเขาน้องเด็กน้อย นี่ไงเป็นคลองไส้ไก่ที่แยกมาจากสระอีกทีหนึ่ง แล้วก็ใช้เลี้ยงปลาด้วย ส่วนที่ปลาวางไข่ก็ตรงที่มีสแลนตรงนั้นน่ะใส่สีฟ้า มันน้ำมันไม่ร้อนแล้วมันมี เขาเรียกอะไรพวกสาหร่าย สำหรับให้ลูกปลาเล็กๆได้อยู่อาศัย เค